สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาทดสอบการทำงานของโกเบตัวนี้ให้ชมกัน รุ่นนี้นะคะจะเป็น เอส เค หนึ่งสองห้า เอส อาร์ นะคะ serial ของเขาเนี่ยขึ้นต้นด้วย วาย วี ศูนย์หก ค่ะ คันนี้นะก็จะมาพร้อมกับตะขออาร์มเครนนะคะ เอาไว้สำหรับยกของ แล้วก็เป็นรถที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะคะ ชั่วโมงน้อยประมาณ สี่พันเก้าร้อย ชั่วโมงเท่านั้นเอง คันนี้จะเป็นรถปี สองพันสิบสอง นะคะ รุ่นนี้เนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่ สิบสาม ตันค่ะ แล้วก็วางเป็นเครื่องยนต์ตัว Mitsubishi นะคะ รุ่น ดี ศูนย์ สี่ เอฟ อาร์ ขีด เค ดี พี สอง ที เอ เอ ซี นะคะ แรงม้าอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดแปด แรงม้านะคะ เดี๋ยวลองให้ช่างทดสอบการทำงานให้ได้ชมกันค่ะ เดี๋ยวไปดูรอบๆคันนะคะ รุ่นนี้ KOBELCO เอส เค หนึ่งสองห้า เอส อาร์ Serial วาย วี ศูนย์หก นะคะ รถนำเข้ามาจากญี่ปุ่นชั่วโมงน้อยนะคะ ใครชอบค่ายโกเบเดี๋ยวลองมาดูกันได้นะคะ เข้ามาดูตัวจริงได้เลย P&P นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราด กมสามสิบเอ็ด อยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะ ติดถนนใหญ่แบบเดินทางกันง่ายๆเลย แล้วก็เปิดให้บริการทุกวันด้วยนะคะ สำหรับคันนี้เดี๋ยวแอนพาเข้าไปดูในห้องเก็บกันค่ะ ใครสนใจสามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ